ทนายเก๋าวสอง
อ่าให้พี่พูดข้อความเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าพวกผมโดน ลุงพลไลฟ์สดด่า
แจ้งกองอำนวยการให้กองอำนวยการบอกลุงพลว่าให้ลุงพลกลับไปเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวผมครับไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาหาคอนเทนต์หรือว่าจะมาถ่ายคลิปอะไร และขอระมัดระวังคำพูดไว้ด้วยนะครับ
ทราบกองกองบรรณาการมาสองแปดเป็น พวกผมจะได้มีกำลังใจสู้ต่อนะพี่เพราะว่าตอนนี้พวกผมโดนเละเลยโซเชียล
แจ้งกองอำนวยการครับ ทนายเก๋าแจ้งกองอำนวยการครับ
ครับทนายเก๋า
ตอนนี้ผมต้องขอความร่วมมือจากพี่พี่กู้ภัยอย่าเพิ่ง ทิ้งผมไปไหน พี่พี่มาหลายวัน เป็นประโยชน์กับการค้นหาของผมมาก พี่พี่ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของบุคคลภายนอกนะครับ
ทราบทีมกู้ภัยวสองแปดและวหกหนึ่งทนายเก๋านะครับ
ได้ญาติเราอยู่นี่อยู่บอกข้างหลัง
ทีมกู้ภัย
เขายาย
พร้อม
ในห้องเรามาบอกอยู่
สนับสนุน และค้นหา คุณตา ต่อไปครับ จนจบสิ้นภารกิจ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ไม่เห็นผมจะไม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเพจดังเพจกูอีแฉ เพจกูมันแรงได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีใจความว่า อะอะ เราไม่ได้มาสร้างภาพนะยายกล้องพร้อม ยายพูดได้เลยพะนะ ปาดปาด เดเด งานการไม่ทำวันวันนั่งเกาดากไลฟ์สด เอาเงินเอาทองมาจากไหน ไปซื้อของบริจาค ฟังก็รู้ว่าสร้างภาพให้เป็นคนดีทั้งทั้งที่ไม่มีอะไรดีเลย นี่คือผู้ต้องหาค่ะและภาคผู้เยาว์ออกจากอกบิดามารดา แถมยังมั่นหน้าอยู่ในสังคมและอยู่อย่างสุขสบาย ด้วยเงิน ขอทานจากคดีเด็ก หรือหลานตัวเองที่เสียชีวิต
วันนี้เรามอบนะครับพวกเครื่องดื่มแล้วก็น้ำนะครับ สนับสนุนนะครับ กับทีมเจ้าหน้าที่ที่ค้นหานะครับ เราไม่ได้เราไม่ได้มาสร้างภาพนะคุณยาย เรามาช่วยด้วยใจนะครับ
ขอขอบคุณทุก
ครับผม
จ้า
จ้า
คุณยายพูดได้เลยครับกล้องเนี้ย
กล้องพร้อมอ้าวหนึ่งสองสามยายพูดได้เลย ผมไม่ได้สร้างภาพเลย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไปเรียกยายเขาไม่ดูตัวเอง มันทำใส่จนเจ้าหน้าที่ นาหน่ายใจไม่บริสุทธิ์หาคอนเทนต์ตลอด ไม่ได้สร้างภาพแต่ภาพมันฟ้องนะ ไม่ได้สร้างภาพแต่กล้องเพียบยายพูดกับกล้องได้เลยนะ จะทำแบบไหนก็เปรียบเทียบกับความดีของแม่น้องชมพู่ไม่ได้หรอก แม่น้องเขาทำด้วยความตั้งใจ แต่แกอยากโชว์อยากทำเอาหน้ากลัวน้อยหน้าแม่น้อง ป่านนี้อกแตกตายแล้วมั้ง ผมหน้าไฟ กล้องพร้อม ไม่สร้างภาพไข่เน่าติ่งป้ายไฟดอกเงินอย่าเพิ่งไปตรวจ ติ่งเบาหวานโทรไปบอกลูกว่าให้ส่งเงินมาอีกมีหลายโรคที่ต้องตรวจ ไงละพวยนายอำเภอตบหน้าหงาย ห้ามยุ่งพานา เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณแอนนาบาทาไร้เงากันต่อนะคะ ที่ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า จัดทีมเองเลยไม่เห็นหัวกู้ภัยคลิปจากช่องเมียผู้ใหญ่บ้านฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ผมจำได้ว่านานมาละ พระอาจารย์ชาวบ้านกกอกบอกว่ามันชอบแสดงจัดแจงเสียงดังทำตัวรู้ดีไปทุกเรื่อง มาถึงวันนี้ทุกอย่างชัดแจ้ง มันนึกว่ามันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรอ ก็ลูกหลานเขาบอกว่าไม่ต้องอ่ะยังจะดื้ออีก มันแค่เพียงเป็นการทำคอนเทนต์ นึกว่าตัวเองหล่อเท่วางมาดค่าเหนือคนทั้งประเทศ คงคิดมั้ง หัดนั่งนิ่งๆแล้วก็หวนรำลึกถึงบ้านเก่าที่ไม่มีฝาบ้าน และควรกราบผู้มีพระคุณทุกคนบ่อยๆที่หยิบยื่นให้เจียดเงินที่มีโอนให้ จนคนโอน จนกันหมดแล้วมั้ง คนรับรวยไม่เลิกไม่เคยพอ ขอได้ก็ขอไปเรื่อยๆ ชีวิตนี้จะไม่ทำงานเพราะข้ามีวิธีขอบรรลือโลก ขอข้ามปีน้อยไป ตายไปก็ยังขอข้ามภพข้ามชาติ ถ้าเจอตาแล้วอย่าลืมตะโกนร้องไห้ ดีใจที่พบนะจ๊ะ ใครที่มีคลิปที่ผู้ต้องหาด่าทีมกู้ภัยไหมคะอยากดูค่ะ เข้าไปดูช่องตุกติ๊กได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ในกลุ่มพลังบวกก็ตัดมาลงให้ดูแล้วค่ะ จัดทีมเสือกเสนอหน้าถ้าเจอคุณตาแล้วอย่าลืมร้องไห้แสดงละครต่อ ต่อหน้าผู้สื่อข่าวด้วยนะ ยิ่งใหญ่มาจากไหนวะ เกิดอะไรขึ้นช่วยกันหาก็น่าจะดีอยู่นะ ช่วยหาหรือช่วยทวงไม่ทำตามกฎของกู้ภัยดูคลิปมีในกลุ่ม นายอำเภอกับลูกบ้านกับผู้รับผิดชอบในการค้นหาใครจะแน่กว่ากันสื่อใหญ่ติดตามแบบติดๆด้วยนะครับ การพยายามเพื่อคอนเทนต์เพื่ออะไรบางอย่าง จะขึ้นไปทำลายหลักฐานอะไรนอ คดีน้องชมพู่เคยมีคนขึ้นเขา ไปทำลายหลักฐานมาแล้ว ครั้งนี้ตำรวจกลัว แล้วพวกนี้ จะไปยุ่งกับเขาทำไม ทางญาติพี่น้องเขาก็ไม่เอา หน้าแตกตามๆกันแถมเตรียมตัวรอนายอำเภอจะลงไปหาด้วยด้วยตัวเองนะ นายพวยผู้มีบุญ ใหญ่โตทำอะไรไม่สนในกฎในระเบียบ อ้าวทำไมไม่ไปตามหากับร่างทรงอีกล่ะ เวลาหลานแกเรียกว่าหลานแกทำไมแกถึงไปตามหาแต่กับร่างทรงล่ะ ครอบครัวคนหายไม่ต้องการให้พวกแกขึ้นไป ยังจะดื้อด้านหน้าทนกลัวเสียหน้าอีกจะขึ้นเขาให้ได้ จะทำยอดไลค์ยอดวิวขึ้นเขาหาคนหายอีกแล้วเพื่อเงินจริงๆ หากบริสุทธิ์ใจ ก็ไม่ต้องทำคอนเทนต์ไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องเผยแพร่ในการค้นหาสิ ถ้าหากว่าช่วยด้วยใจอันบริสุทธิ์จริง แต่เราเห็นว่า ช่วยของแกนั้นเป็นการช่วยที่หวังคอนเทนต์เพื่อยอดไลค์ยอดวิว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวพ่อและตัวแม่ ญาติพี่น้องเขาขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่นเจ้าหน้าที่อุทยานกู้ภัย ไม่ทราบว่าบอยนั้นอยู่หน่วยไหนฮะ ตั้งทีมไปวุ่นวายกับเขาเกะกะเขา ไม่พอใจเขาก็ไลฟ์แซะ ไลฟ์สดแชะ ให้ เอฟ ซี เอาทัวร์ไปลงกู้ภัยไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น